ไดนาปัก โอ้ ผมอ่านถูกไหม ทำทางครับพี่น้อง นู่นทรานส์ฟอร์เมอร์อยู่ฝั่งนู้น มีระบบสั่นสะเทือนด้วยนะ อันนี้เกรดเดอร์ครับ ซี เอ ที Caterpillar ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี เกรดมาตั้งแต่หมู่บ้านผมแล้วนี่ ตอนนี้อยู่ช่วงระหว่างออกจากบ้านสามัคคีครับ ไปบ้านปลาเข็ง นุ่นก็เขาจะบด บดใส่ปูนนะ ทรานส์ฟอร์เมอร์ อันนี้ก็ เกรดแล้วก็บดอัด ตรงนี้ตรง ทีมงาน ซี อาร์ วาย มาทำไว้เลย ยังไม่เสร็จดี น่าจะเป็นรุ่นกลางเนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อด้านหลังครับล้อหน้านี่น่าจะเป็นไวเลี้ยว อันนี้ระบบระบบสั่นสะเทือน เป็นยังไงครับเขาต้องให้รถบดอยู่ด้านหลังนะน้องรถเกรดอยู่ด้านหน้าครับ เกรดไปเกรดมา รถใส่เกียร์อะไรเร็วแฮะ เมื่อช่วงเช้าน่าจะเกรดอยู่หน้าบ้านผมครับแต่มาไม่ทัน ก็เสร็จก่อน ตอนนี้มาฝั่งบ้านสามัคคีแล้วครับ อันนี้ก็สะเทือน อันนี้ตัวใหม่นะนี่ เขียนบอกว่า ซี เอ หกหนึ่งศูนย์ ดี ครับ น้ำหนักกี่ตันเนี่ยถึงสิบตันไหม อืมน่าจะถึงอยู่นะ ดูจากก้อนเหล็กข้างข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวจะเดินตามไปฝั่งนู้นดีกว่าครับ เขาก็จะบดก่อนนะบดแล้วก็จะมีปูนครับมีปูนอยู่ข้างล่าง เป็นฝุ่นปูนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถ ฉีดน้ำครับมาฉีดตามหลังอีกตอนนี้เกรดบดอัดก่อน อันนี้จุดโค้งครับก่อนเข้าหมู่บ้านเลยหน้าหมู่บ้านสามัคคีครับจุดโค้ง ตรงปู่ตาครับ มาดูเขาทำถนนลาดยางหน่อยนานๆจะได้ถ่ายครับพี่น้อง เขตหมู่บ้านตัวเองครับ แต่ทางก็ไม่ได้ชำรุดอะไรหรอกนะทางก็ดีๆอยู่เลยแต่เขาเสริมความแข็งแรง สวยงามขึ้นกว่าเดิมหรือมั้ง รถบดนี้ก็มีระบบสั่นสะเทือนครับโอ้ ยังกับแผ่นดินไหวเลย โอ้ดูเกรดครับ ดูตรงใบมีดรถเกรดนะ อืม โอ้เรียบมาก อาตามครับ อันนี้น่าจะเป็นซาไก บริษัทดีแมปโรด แม่ขึ้นชื่อว่ารถบดนี่ น่าจะเบอร์หนึ่งเลยครับซาไกนี่ บริษัทไหนก็ต้องเจอครับ หลายรอบนะไม่ใช่บดไปบดมาไม่ใช่เป็นเกือบสิบรอบหรอกมั้งนี่ อ่ะกลับลำมาครับรถเกรด พลิกไปพลิกมาครับ น่าจะบดให้มันละเอียดเลย ผมว่านะ แต่อันนี้บดลาดยางก็จะมีเรียบเลยครับถ้าเป็นบดดินนี่จะมีแบบ ล้อหนาม ล้อมีตุ่ม มันก็จะเริ่มร่วนขึ้นกว่าเดิม ร้อยสี่สิบ จี ใส่เกียร์กระต่ายบ่เร็วมาก สร้างถนนหนทางครับสร้างความเจริญรุ่งเรือง ในเขตบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านผมก็มีโอกาสได้ถ่ายก็ออกมา พบปะครับ ทีมงานทีมงานอะไรเนาะลืมอ่านไป เดี๋ยวเราขอกลับมาอีกรอบหนึ่งก่อน คันนี้เริ่มไล่ข้างแล้วครับ ไล่ข้างแล้วพี่น้อง เรดเดอร์ คันนี้วิ่งกลาง เดี๋ยวเราจะไปทางทางฟาร์เมอร์ฝั่งนู้นครับ จะได้กลับบ้าน ประมาณนี้ครับเครื่องจักร มาลง อันนู้นก็รถโรตารี่บ่เขาเรียกรถอะไร รถปั่นถนนลาดยางนะครับ อู้กระจุยกระจายหมดแล้วฟันมัน นี่ก็เย็นแล้วครับ หกโมงแล้ว ได้จอดครับ แดดส่องเลย คลิปนี้ก็น่าจะเพียง มีเพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ขอบพระคุณมาอย่างมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ